คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สัปดาห์ที่ผ่านมาผมป่วยไม่สบาย เลยไม่ได้มาส่งคุณผู้ฟังเข้านอนทั้งสัปดาห์เลย ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานและความห่วงใยจากผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะครับ ผมได้เปิดอ่านคำอวยพรจากผู้ฟังตอนอยู่ในห้องพักที่โรงพยาบาล แล้วก็รู้สึกมีกำลังใจอยากรีบหายไวๆมากเลยครับ ไหนๆวันนี้ก็วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้ว เรามาใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์สั้นๆสักข้อก่อนนอนด้วยกันนะครับ ในคืนนี้ยกมาจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้าครับ บอกว่า เพราะพระเจ้าทรงให้พระคุณแก่ท่าน เพราะเห็นแก่พระคริสต์ ไม่ใช่ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในพระองค์เท่านั้น แต่ให้ทนทุกข์ยาก เพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย อีกครั้งนะครับ เพราะพระเจ้าทรงให้พระคุณแก่ท่าน เพราะเห็นแก่พระคริสต์ ไม่ใช่ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในพระองค์เท่านั้น แต่ให้ทนทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย หลายครั้งเราถูกสอนว่าแค่เชื่อในพระเยซูอย่างเดียวก็เข้าสวรรค์ได้ใช่ไหมครับ ผมขอบอกความจริงอีกอย่างที่สำคัญนะครับว่า เราได้รับความรอดผ่านทางความเชื่อ และความเชื่อก็ต้องแสดงออกผ่านการกระทำด้วยนะครับ ถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นคริสเตียนที่เติบโตครับ ดังนั้นเรามาเป็นคริสเตียนที่เติบโตกับพระเจ้ากันนะครับ เอาล่ะครับ เรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า ถ้าได้ฟังข้อพระคัมภีร์ที่ผมเพิ่งอ่านมานี้ นอกจากจะเพื่อให้เราเชื่อในพระองค์แล้วนะครับ พระคัมภีร์ก็ยังบอกด้วยนะครับว่า ชีวิตคริสเตียนต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก เพราะเห็นแก่พระองค์ด้วยครับ เหมือนกับที่พระเยซูได้บอกเราเอาไว้แล้วว่า ในโลกนี้เราจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้า เพราะว่าพระองค์ชนะโลกแล้ว ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นคำตอบให้กับใครหลายๆคน ว่าทำไมเชื่อในพระเจ้าแล้วยังมีเรื่องให้ทุกข์ใจอยู่อีก ก็เพราะว่าไม่ใช่แค่เพื่อให้เราเชื่อในพระองค์เท่านั้นนะครับ พระคุณที่พระองค์ประทานมาให้เรานั้น ก็เพื่อที่เราจะมีกำลังจากพระองค์ในการทนทุกข์ และด้วยพระคุณของพระเจ้าเราจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับ ความทุกข์ยากนี่ก็มีหลายแบบนะครับ อาจจะเป็นการที่เราพยายามรักษาชีวิตความเชื่ออย่างสัตย์ซื่อ แม้จะสวนทางกับวิธีการของโลก และทำให้เกิดความทุกข์ยากก็ตาม ผมขอหนุนใจนะครับว่า พึ่งพาพระคุณของพระเจ้าครับ แล้วเราจะได้เรียนรู้และเติบโตอย่างคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ ขอเพียงคุณแสวงหาพระเจ้าผ่านการเฝ้าเดี่ยวก็ดี การอธิษฐานก็ดี หรือแสวงหาด้วยวิธีอื่นๆ คุณจะพบคำตอบและทางออกจากพระเจ้า และของขวัญจากความทุกข์ยาก คือชีวิตที่เติบโตกับพระเจ้ามากขึ้นครับ จงใช้ความทุกข์ยากเพื่อเสริมสร้างชีวิตของเรานะครับ ตอนที่ผมป่วยอยู่ ผมเองก็รู้สึกเผชิญกับความทุกข์ยากในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ถึงอย่างนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ผมได้หยุดพัก และคิดใคร่ครวญเรื่องราวต่างๆกับพระเจ้า การเจ็บป่วยนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เสริมสร้างผมให้เติบโตกับพระเจ้าในอีกทางด้วยเช่นกันครับ เพราะพระคุณของพระเจ้าทำให้ผมอดทนและผ่านมาได้ ผมเชื่อว่าพระคุณเดียวกันนี้ก็จะทำให้ผู้ฟังทุกท่านที่กำลังต้องเจอความทุกข์ยากอยู่ ได้ก้าวผ่านสิ่งต่างๆไปได้อย่างแน่นอนครับ ผมอยากชวนเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกความทุกข์ยากหลากหลายรูปแบบที่เราเผชิญ เพราะพระเยซูทรงชนะโลกนี้แล้ว และท่ามกลางความทุกข์ยาก พระเจ้าจะเป็นกำลังและเป็นความอดทนให้เราได้เรียนรู้ และเราจะผ่านไปได้ด้วยการพึ่งพาพระเจ้าครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ วิธีที่พระคุณพาเราก้าวผ่านความทุกข์ยากไปได้ อาจจะไม่ใช่การที่ทำให้เรารู้สึกสะดวกสบายท่ามกลางความยากลำบาก ในทางกลับกัน ความทุกข์ยากทำให้เราละสายตาจากความสะดวกสบายของโลก และทำให้เราพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นครับ ผมอยากหนุนใจและชวนเราทุกคนระลึกไว้เสมอว่า วิธีที่พระเจ้าทรงให้พระคุณของพระองค์ช่วยเรา ก็คือการที่พระองค์ได้ทรงส่งพระเยซูลงมาตายเพื่อไถ่บาปเรา เพื่อให้เราไม่ต้องถูกพิพากษา เพราะพระองค์ทรงรับบาปของเราไปทั้งหมดแล้ว และพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชน เพื่อประกาศว่าทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นสิ่งที่พระคุณได้ช่วยเราคือการปลดปล่อยเราจากความบาป ทำให้เรามีชีวิตใหม่ เรารับความรอดและพระเจ้าประทานความมั่นใจให้กับเรา ว่าไม่ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรในโลกนี้ แม้ร่างกายของเราอาจเจ็บปวด จิตวิญญาณของเราก็จะยังคงชื่นชมยินดีได้ เพราะเราเชื่อในชัยชนะของพระเจ้า และเราจะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ ด้วยการพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า สิ่งที่เราเจอในโลกนี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวครับ เพราะความหวังของคริสเตียนคือการที่เราจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าของเรานั่นเองครับ ก่อนจะไปอธิษฐานและเข้านอนกันในคืนนี้ ก็อย่าลืมส่งเรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ มาอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าครับ เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงปกป้องดูแลผู้ฟังเสมอมา ขอบคุณที่พระองค์รักษาเขาให้รอดปลอดภัยจากโรคระบาดและความเจ็บป่วยใดๆ ขอบพระคุณสำหรับพระคุณของพระองค์ที่นอกจากจะประทานมาให้เราเพื่อที่เราจะเชื่อในพระองค์แล้ว ยังทำให้เราสามารถทนทุกข์ต่อสิ่งต่างๆได้ เพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราเชื่อและเราวางใจว่าพระองค์ทรงปกป้องดูแลเราอยู่เสมอ ขอพระองค์จะคุ้มครองเราและบรรดาเพื่อนและพี่น้องผู้เป็นที่รักของเราทุกคนด้วย อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ